ดีดีใจญาติโยมเยอะแยะพระสงฆ์ องค์เจ้ามากันเยอะแยะไปหมด น่าภาคภูมิใจดี เออ แล้วก็ ขอ อวยพรให้ท่าน มีอายุมั่นฝันยืนอยู่เย็นเป็นสุข เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของวัดธรรมกายสืบต่อไปเถอะ ภาคภูมิใจพอแล้วลูกหลาน ลูกติดลูกหาญาติโยมเยอะแยะอย่างนี้ อืม มันหาไม่ได้หรอกในโลก เออท่านคงมีความสุขดีแล้วอะวัดธรรมกายก็ทำเสมอต้นเสมอปลายมาตลอดอยู่แล้ว เป็นบุญบารมีของคณะสงฆ์วัดธรรมกายอยู่แล้วล่ะขอถวายความเคารพ หลวงพ่อธัมมชโยและขอให้ท่านมีอายุวันนะสุขภละเจริญรุ่งเรือง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของ ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ทั่วประเทศและทั่วโลก ที่มีศรัทธาเลื่อมใส อาจสามารถเผยแพร่ประกาศพุทธศาสนา ขอบุญนั้นจงสำเร็จแก่ท่าน เมื่อท่าน ไปสู่ทางนิพพานแล้ว ก็ขอให้ท่านสำเร็จ เป็นศาสดาโลกสืบต่อไปในภายภาคหน้าอนาคตข้างหน้าด้วยเถิด
ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ผู้เป็นที่เคารพ เป็นที่รัก เป็นที่ศรัทธา เป็นแบบอย่าง แบบแผน แบบฉบับ แบบของความใส แบบของความเย็น แบบของความนิ่ง ใครก็ตามแต่ที่ได้ปฏิบัติ ตามแบบฉบับของหลวงพ่อแล้ว ย่อมพบกับความใสนิ่งเย็นเบาสบายเสมอ เป็นความปลาบปลื้มปิติยินดียิ่งนัก ที่ได้เห็นสมณะ มากมายกับอย่างนี้สมนานันจะทัตนัง
พี่ขจรศักดิ์หลวงพ่ออย่าเพิ่งลุก
เอตมังกรมุตตมังความพร้อมเพรียงแห่งหมู่การเห็นสมณะ
ครับผมนิมนต์
เป็นมงคลยิ่งนักกล่าว
ครับผมนิมนต์ถวายความเคารพหนึ่งนะครับ
วัดไตรมิตรวิทยาราม ขอ
ตอนนี้ก็ขณะนี้ได้เวลาแล้วครับ
กราบแทบเท้า ขอพระเดชพระคุณ
จะขอพัฒนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
มีอายุไขยืนยาว
ที่มี
เป็นที่เคารพ
ทางคณะ
เป็นที่รัก
ครับผม
เป็นที่ศรัทธา
ราชพระสาม
เป็นที่ชื่นใจของบรรดาญาติโยมและพระ
หลวงพ่อนอกจากนั้นนะครับ หลวงพ่อพระราชาคณะสามัญนะครับ
พระสงฆ์นิกรทั้งหลาย สัพพโลควินิมุตโตสัพพสันตาปวัตติโต
แล้วก็หลวงพ่อพระครูต่างๆนะครับ จะกราบอาราธนาได้หลวงพ่อ
สัพพเวรมติกันโตนิพโตจะตวังภวะ
นิมนต์หลวงพ่อ
สัพพโรควินิมุตขอหลวงพ่อปราศจากโรคภัยทั้งปวง
คณะสงฆ์นะครับ เดี๋ยวมีคณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย ไป
สัพพสันตาปวัตติไม่มีอะไรขุ่นเคืองภายในใจ
ประจำที่นะครับ กราบนิมนต์หลวงพ่อ
สัพพเวรมติกันโต
สระบุรีนิมนต์นำเลยนะครับหลวงพ่อ
เป็นที่รักของคนทุกคน
หลวงพ่อจังหวัดสระบุรีครับ
ทั้งเทวาและมนุษย์ทั้งหลาย
นิมนต์หลวงพ่อเดินนำเลยนะครับ
นิพุตโตจตุวังภวะ
ครับผมหลวงพ่อจังหวัดปทุมธานีท่านแล้วนะครับ
ขอพระเดชพระคุณ เข้าถึง
ก็ขอกราบอาราธนานะครับ
คำนำเป็นตัวอย่าง
พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่
ในชาตินี้ด้วยเถิ ด